สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาโหลด Addon นางเงือกและ Addon Fairy นะคะ ก็มีหลายคนขอมาเยอะมากๆเลย ก็ตามจริงแล้ว Addon นางเงือกเนี่ยเราเคยสอนโหลดไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นที่สอนโหลดเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบเก้า แต่ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้ในเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบ นะคะ ก็ตอนนี้เวอร์ชัน Minecraft ของเราอยู่ที่ Minecraft เวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบจุดสิบ นะคะเป็นเวอร์ชัน Bedrock Edition นะคะ เราเล่นในคอมเฉยๆ แต่ว่าในมือถือก็คือโหลดวิธีการโหลดทำการโหลดอะไรเนี่ยก็คือได้ทำได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มโหลดกันเลยดีกว่า โอเคค่ะทุกคน Addon แรกที่เราอยากจะแนะนำทุกคนก็คือ Addon Fairy หรือผีเสื้อมีปีกอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกยังไงดีนะ โอเค เอาเป็นว่าเราจะเรียกว่า Add-on Fairy นะคะ ก็ ก็ให้ทุกคนเข้าลิงก์มาที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ แล้วพอทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนก็จะเจอหน้าหน้านี้นะคะ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย มันจะมีเป็นแถบฟ้าๆให้เราสามารถกดดาวน์โหลดได้ ทุกคนก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่ว่าอันนี้เราเคยโหลดแล้วนะคะ มันก็เลยจะขึ้นหน้าตาแปลกๆ แปลกประหลาด แปลกประหลาดหน่อยนะคะ ทุกคน ก็ใครที่ขึ้นให้ดาวน์โหลดก็ให้กดดาวน์โหลดได้เลย แต่อันนี้เราขอไม่โหลดนะคะ เพราะว่าเราเคยโหลดไว้แล้วนะ โอเคค่ะ จากนั้นให้ทุกคนไปที่ตัวแปลงไฟล์นั่นก็คือตัว อาร์ เอ็กซ์ File Explorer อันนี้นะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกันนะคะ ไปโหลดได้ มีโหลดใน Play Store เลยนะคะ จากนั้นให้กดเข้าไปในตัว อาร์ เอ็กซ์ File Explorer นะคะ จากนั้นให้ทุกคนไปที่เก็บข้อมูลภายใน แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด โอเคค่ะ จากนั้นทุกคนก็จะเห็นตัวที่เราโหลดมา ก็ให้ทุกคนเลื่อนดูนะคะว่ามันจะเป็นตัวไหน นี่นะคะ ส่วนของเราจะเป็นตัวนี้เราเคยโหลดมาแล้วนะ อาจจะงงหน่อยนะ เพราะว่าเราเคยโหลดมาแล้ว มันก็เลยแบบแปลกๆนะคะทุกคน จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าของใครที่ยังไม่เป็นแบบนี้ ยังเป็นไฟล์ zip แบบนี้อยู่ ยกตัวอย่างนะคะ ยังเป็นไฟล์ zip แบบนี้อยู่ให้ทุกคนกดค้างไว้ที่ไฟล์ จากนั้นให้กดเปลี่ยนชื่อ และลบคำว่า dot zip ออก พอทุกคนลบลบคำว่า dot zip ออกนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นไฟล์ตัวนี้มา ก็คือไฟล์ Butterfly อันนี้มาเป็น Fairy ของเราเนาะ จากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะขึ้นคำว่า Minecraft ให้ทุกคนติ๊กถูกที่ Minecraft แล้วกดเฉพาะครั้งไปเลย จากนั้นก็จะเข้าไปที่หน้าตัวเกม Minecraft ของเรา รอสักพักก่อนนะคะ ขอโหลดตัวเข้าตัวเกมก่อน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กดเข้ามาที่หน้าตัวเกมของเราแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า input มันก็จะเพิ่มเข้ามามีการแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ของเรามันขึ้น error เพราะว่าเราเคยลงไปแล้วอย่างที่บอกเลยนะ ให้ทุกคนกดไปที่ play จากนั้นให้ทุกคนเลือกเลยค่ะว่าเราจะเล่นแมปไหน ส่วนตัวเราเราจะเล่นเป็นแมปนี้นะคะ เราก็กดไปที่รูปดินสอข้างๆกับแมป แล้วเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจอกับคำว่า Resource Pack ตรงนี้ แล้วก็กดมา เมื่อกดมาแล้วใช่ไหม ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นตัวนี้ จะเป็น Butterfly อันนี้นะคะ ที่เราเพิ่งโหลดมา จากนั้นให้ทุกคนกดใส่ไปเลยค่ะ เมื่อกดใส่ไปแล้วทุกคนสามารถกดขึ้นมาดูข้างบนนี้ได้ เมื่อเราใส่แล้วมันจะขึ้นเป็นตัวเขียวๆแบบนี้ แสดงว่าอันนี้ใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเลื่อนขึ้นมาแล้วกด play ได้เลยค่ะ จากนั้นรอตัวเกมโหลดสักพักนะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อเข้าตัวเกมมาแล้วเราก็จะเจอกับปีกแบบนี้เลยค่ะ ก็ถ้าใครหาไม่เจอนะมาที่จุดสามจุดเพื่อกดดูนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าปีกอันนี้เป็นปีกที่มันเป็น Resource Pack เฉยๆนะคะ คือมันจะเปลี่ยนรูปปีกที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นปีกผีเสื้อที่มันแบบสวยกว่าเดิม ดูดีกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิมนะคะ ก็ให้ทุกคนกดมาแล้วก็ไปดูที่ปีกได้เลยค่ะ ก็ไปหาที่ปีก เอ่อ หาอยู่ตรงไหนนะ นี่นะทุกคน เราก็จะเจอตัวปีกของเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่ได้ปกติเลย มันก็คือปีกปกติที่มีอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วนั่นแหละทุกคน นี่แบบนี้เลยเราก็จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ Add-on ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน Add-on ตัวต่อไปจะเป็น Add-on นางเงือกนั่นเอง ก็มีคนขอมาเยอะมากๆเลย ก็ให้ทุกคนมาที่ลิงก์ใต้คลิปของเราอีกเช่นเคย เมื่อทุกคนไปที่ลิงก์ Addon นางเงือกแล้ว ทุกคนก็จะเจอคลิปนี้ของคลิปเรานะคะ ก็คือเราเคยสอนลงไปแล้วในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เป็น หนึ่งจุดยี่สิบ แล้วเนาะ อย่างที่เราบอกไป โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนไปที่เพิ่มเติม จากนั้นกดเพิ่มเติม แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะเห็นคำว่า ลิงก์โหลด Addon ให้ทุกคนกดลิงก์ไปเลยค่ะ เมื่อทุกคนกดลิงก์ไปแล้วนะคะ ก็ให้รอสักพักนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็กดดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นี่ พอเรากดดาวน์โหลดแล้วนะคะ ตามจริงก็คือกดโหลดเหมือนกับ Add-on Fairy เลยนะ กดปุ่มฟ้าฟ้าโหลดได้เลย อันนี้เราก็โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้ทุกคนออกมาแล้วก็มาที่หน้าตัว อาร์ เอ็กซ์ File Explorer ค่ะ จากนั้นกดเปิดไปเลย เมื่อกดเปิดมาที่หน้าแรกแล้วนะคะ ก็มาที่เก็บภายในแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด จากนั้นทุกคนจะเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นไฟล์ zip ให้ทุกคนกดค้าง จากนั้นกดไปที่เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ลบคำว่า dot zip ออก อ่าทุกคนเมื่อทุกคนกดแล้วนะคะ กดลบ ทุกคนเมื่อทุกคนกดลบแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้มานะคะ นี่เราก็เคยลงไว้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ มันจะได้เป็นไฟล์แบบนี้มา ถ้าเรากดลบ dot zip ออกแล้วก็จะได้ไฟล์แบบนี้มาเลย จากนั้นกดเข้าไป เมื่อกดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า Minecraft แล้วก็กดเฉพาะครั้ง ทำคล้ายๆ ทำก็คือไม่คล้ายหรอก ก็คือทำเหมือนกันเลย เหมือนกันกับไอตัว Fairy เลยนะ จากนั้นก็รอเกมโหลดสักพักนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็มาที่หน้าตัวเกมแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาแบบนี้ อันนี้คือเราเคยลงไปแล้ว มันก็เลยขึ้น Error นะคะทุกคน โอเคค่ะ จากนั้นไปที่ Play แล้วก็ไปที่โลกที่เราอยากจะเล่นได้เลย แล้วก็ อ่า สมมุติว่าเราจะสร้างใหม่บ้างดีกว่า ก็กด Create โลกไปเลยเนาะ ทุกคนก็น่าจะสร้างเป็นแล้ว อ่า เสร็จแล้วก็กดเลือกอะไรก็โหมดที่เราอยากจะเล่นก็เลือกไปได้เลย จากนั้นก็กด play ไป กด create ไปเลยนะคะทุกคน อ่า ทุกคนเมื่อเรากดสร้างโลกมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเกิดในทะเลทรายเลยนะคะ โอเค จากนั้นให้ทุกคนไปที่กดออกไปนะคะ เซฟแล้วก็ออกไป ลองทำตามเราดูนะ สำหรับคนที่บอกว่ามันไม่ขึ้น มอดมันไม่ขึ้นนะ ให้ทำแบบเรานะคะ ทุกคนต้องดูดีๆเลย ไปที่ดินสอ แมปที่เราอยากจะเล่นนะ แล้วก็กดเลื่อนลงไป ทำการใส่ เอ้ย ไม่ใช่ กดเลื่อนลงไปแล้วก็จะมีคำว่าเกมตรงนี้นะคะ ให้ทุกคนกดเลื่อนลง พอทุกคนเลื่อนลงมาแล้ว ทุกคนก็จะเจอตรงนี้นะคะ อันแรกกดเข้าไปปุ๊บให้กดอันแรก จากนั้นมันก็จะทำการ generate โลกมาใหม่ จากนั้นโลกที่มาใหม่เราก็ให้กดเข้าไป เข้าไปในโลกที่มัน generate มาใหม่นะคะทุกคน จากนั้นเลื่อนลงไป แล้วก็จะเห็นตรงนี้ที่เราไปกดเปิดมันไว้ ทุกคนจะเห็นใช่ไหม จากนั้นทุกอันเลย ก็ให้กดเปิดแบบนี้ให้หมด เมื่อกดเปิดแบบนี้หมดแล้วก็ให้เลื่อนลงมา จากนั้นมาที่ Resource Pack แล้วก็ไปที่ My Pack นะคะ ทุกคนก็เลื่อนลง เลื่อน เลื่อนดูนะคะ นี่ทุกคนก็จะเจอกับตัว Add-on นางเงือกอันนี้นะคะ ก็กดใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ทุกคนก็ดูได้ ต้องห้ามลืมเปิดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องเปิด ถ้าทุกคนไม่เปิด ทุกคนจะไม่เจอ Add-on และจะเล่นไม่ได้นะคะ โอเค จากนั้นก็ให้มาที่ตรงนี้นะคะ ตัวข้างล่าง แล้วก็กดเลื่อนลง แล้วก็สวมใส่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง อ่า connect ไปเลยค่ะ นี่ ก็จะใส่ มันจะได้เป็นข้างบนกับข้างล่างนะคะ ดูตรงนี้ ข้างบนกับข้างล่างตรงนี้ต้องใส่ตัว Add-on ตัวนี้ทั้งสองตัวนะคะ โอเค เมื่อใส่ได้แล้ว ให้กด play ไปเลยค่ะโอเค เราก็เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ ขอไปปรับให้เห็นทั้งตัวก่อน อ่ะ ขอปรับใหม่นะคะ ปรับให้เห็นแต่แขน อ่า ตรงนี้มีทะเลพอดีเลย มาเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ย ให้ทุกคนไปที่จุดสามจุด จากนั้นไปที่รูปแว่นขยายตรงนี้ แล้วก็กดเลื่อนลงไป เมื่อทุกคนกดเลื่อนลงไปเนี่ย ต้องกดเลื่อนให้สุดนะคะ เลื่อนลงไปให้สุดเลย นี่ทุกคน พอทุกคนใส่ถูกต้องตามที่เราบอกแล้ว คือทำตามเราทุกอย่างแล้ว ทุกคนจะเห็นเลย จะมีแบบว่า หางนางเงือกโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือตัว add-on ของเรานั่นเอง อ่าทุกคน เมื่อเรากดมาแล้วนะคะ เมื่อมาที่แว่นขยายแล้วเห็นแล้วนะ เราก็สามารถเลือกที่จะใส่ตัว add-on นางเงือกของเราได้เลย นี่ก็จะเป็นหางทั้งหมดที่เราสามารถใส่ได้ อันนี้เราจะมาลองใส่ให้ดูก่อนนะคะ ส่วนตัวเราจะลองใส่เป็นหางสีแดงก็แล้วกันนะ ก็ให้คลิกไปสวมใส่ไปที่ตรงนี่ข้างบนแล้วเห็นไหมมงกุฎมันจะโผล่ขึ้นมาแล้ว แบบนี้แสดงว่าได้แล้ว แล้วก็ให้ทุกคนลองลงน้ำไปดูนะคะ แล้วนี่ทุกคน ทุกคนก็จะได้หางนางเงือกแบบนี้เลย นี่ สวยมากแบบนี้เราก็ได้เล่นแล้ว เราก็จะได้เล่นเป็นนางเงือกแล้ว ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ภาพมันยังไม่ค่อยสวย มันยังไม่ค่อยชัดนะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนไปดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แค่นี้เราก็จะได้แล้ว ก็เลือกใส่หางตามใจชอบได้เลย ชอบสีอะไรก็ใส่ไปเลยนะ โอเคค่ะ และทุกคนสามารถใส่ทับกันได้นะคะ ก็คือใส่รวมกันนั่นเอง เมื่อใส่รวมกันแล้ว คุณก็จะได้เล่นทั้งมีปีกที่สวยงาม แล้วก็มีหางที่สวยงามเลย ก็คือนางฟ้าผีเสื้ออะไรประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามกันเลยดีกว่าทุกคนทุกคนก่อนที่เราจะไปดูความสวยงามขอมารีวิวหางให้ทุกคนดูกันก่อนเลยดีกว่า หางก็มีหลายสีให้ทุกคนเลือกใช้เลยนะ นี่ อันนี้จะเป็นหางสีแรกก็เป็นสีฟ้าๆ เราก็ลองใส่ให้ทุกคนดูละ แล้วเรามาดูหางตัวต่อไปเลยดีกว่าว่าจะเป็นแบบไหน เออ อันนี้นะคะ มาลองดู อันนี้จะเป็นแบบเขียวๆนะคะ เขียวมิ้นท์ อยู่ในทะเลก็แบบดูมีความแบบมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้ว แล้วเราก็มาดูอันต่อไปเลยก็จะเป็นหางสีเหลืองนั่นเองนี่ ความแบบเหลืองทองอร่ามแท้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหางสีอะไรอะสีเทา เออ นี่ไงมันก็จะมีความแบบดูแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยนะคะ ต่อไปเป็นหางสีขาว ดูแล้วแบบหางมินิมอลนะคะ <laughs> เป็นแบบนางเงือกมินิมอลอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นหางสีเขียวหรือเปล่า นี่เป็นหางสีเขียวเหมือน เอ่อ เรื่องอะไรนะ อ่ะ ลืมอีกละ <laughs> อะไรนะลืมอ่ะ เออช่างมันเถอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็อันนี้เป็นหางแบบออกเป็นส้มๆนะคะ ต่อไปก็เป็นหางเป็นสีดำ อันนี้ไม่มีมงกุฎนะ น่าจะผู้พัฒนาน่าจะทำมาสำหรับเป็นเงือกชายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ต่อไปเราชอบอันนี้มากเลย อันนี้มันจะเป็นสีชมพูที่แบบเข้ากันกับปีกมากๆ คือใส่แล้วเข้ากันมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคประมาณนี้นะคะ ก็คือขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำดูดีกว่า นี่ใส่รวมกันมันก็จะได้ความแบบนางฟ้าผีเสื้อในดินแดนใต้สมุทรอะไรอย่างนี้ ใครเคยดูบ้าง ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน โอเค หวัดดีเจ้าโลมาทั้งหลาย วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ถ้ามี add-on อะไรน่ารักน่ารักจะมาแนะนำทุกคนอีกเช่นเคยนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย